ทางการจะเพิ่มศักยภาพให้กับธุรกิจร้านอาหารก็คือการใช้แอปพลิเคชันในเชิงของการจัดคิวนั่นเองครับติดตามจากรายงานพิเศษครับ
Hungry Hub แอปพลิเคชันจองร้านอาหารที่ช่วยคุณสำรองที่นั่งได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายในระยะเวลาเพียงไม่กี่นาทีทำให้เราไม่พลาดมื้อแสนอร่อย หรือต้องเสียเวลารอนานกับร้านโปรดค่ะ Hungry Hub ถูกพัฒนามาจากโครงการวิจัยในระดับปริญญาโทของ 3 หนุ่มสาวรุ่นใหม่ ที่กลายมาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจ statup และเป็นแอปพลิเคชันจองร้านอาหาร 24 ชั่วโมงรายแรกของไทย ปัจจุบันมีร้านค้าในเครือข่ายกว่า 200 ร้าน ตั้งเป้าสิ้นปีเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว
เราจะ target ร้านอาหารที่มีการจองเยอะอยู่แล้ว ร้านที่แบบต้องขับรถมาอยู่ในซอย คือถ้าเกิดไม่จองแล้วไปถึงแล้วไม่มีที่เนี่ยต่อหัวร้านอาหารที่ เรา target คือประมาณตั้งแต่300-400ยันไปถึง 2,000 เพราะว่าร้านอาหารที่ แพงแบบต่อหัวสูงมาก เขาก็จะ มี requirement ที่ค่อนข้างสูง แต่ละ เจ้าก็จะไปลิงก์กับร้านอาหารที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้แข่งขันกันโดยตรง
การจัดกลุ่มประเภทร้านอาหารนะคะ ให้ลูกค้าสามารถค้นหาได้ง่ายรวมถึงการสะสมแต้มแบบนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาระบบการให้บริการค่ะ เพื่อส่งเสริมกิจกรรมการขายร่วมกันระหว่างร้านค้า แล้วก็ผู้ให้บริการแอปพลิเคชันค่ะ
การใช้งาน Hungry Hub สามารถเลือกรูปแบบการจองร้านตามเทศกาลต่างๆ ได้ เช่นวันเกิดหรือเพื่อสังสรรค์ และนับเป็นอีกช่องทางสนับสนุนการท่องเที่ยวไทย เพราะผู้ใช้งานกว่า 40%เป็นชาวต่างชาติ ทั้งที่อาศัยในประเทศไทยและนักท่องเที่ยว และมีส่วนช่วยสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพให้กับสังคม ด้วยการเปิดให้น้องนักศึกษาปริญญาตรีเข้ามาเป็นพนักงานการอีกด้วย
ผมก็ ดูในเรื่องของเซลล์ด้วยแล้วก็การตลาดด้วยอย่างเงี้ยครับเวลาเราไปคุยกับร้านอาหาร เราก็จะได้แบบมุมมองต่างๆของแต่ละร้านเนี่ยครับแล้วก็รู้ว่า ข้อมูลแล้วก็เทรนด์ของร้านอาหารเดี๋ยวนี้เป็นยังไงครับ
ในอนาคตอันใกล้เตรียมสร้างอีกหนึ่งแอปพลิเคชันเรียกว่า Beauty Hub เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมสถานเสริมความงามและสุขภาพ เช่นสปา ร้านตัดผม ร้านทำเล็บ
ขอบคุณครับคุณภริดาครับนี่ก็คือการใช้เทคโนโลยีมาเสริมสร้างธุรกิจร้านอาหารของตัวเองนี่ก็คือทั้งหมดของเปิดประเด็นเศรษฐกิจสวัสดีครับ